เบคล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ว่าดีใจไหมคะ ดูแล้วสนุกใช่ไหมคะอ่าร้องไห้หรือเปล่านะก็อาจจะมีรายละเอียดไม่อาจจะหรอกรายละเอียดเยอะมาก <laughs> อยากให้มาดูกันเยอะๆนะคะ ก็ตั้งใจมากตั้งใจมากจริงๆทุกคนเลยค่ะ แล้วก็อยากให้ลองเปิดใจดู แล้วก็รออ่าน feedback เหมือนกันแม้ว่าจะดีหรือไม่ดีมีอะไรให้ปรับปรุงบอกได้เสมอเลยค่ะ จะได้เอาไปพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็หวังว่าได้ข้อคิดจากเรื่องนี้ด้วยที่ใส่เข้าไปเยอะมากๆเหมือนกัน แล้วก็หลงรักทุกตัวละครนะคะ ก็ uh, also for Inter fans, did you guys fly over here for today? Oh, that's so lovely. Um, <laughs>